ผลแห่งการถวายบิณฑบาตที่มีผลยิ่งยอดกว่าบิณฑบาตอื่นๆ อานนท์มาเถิดเราจักไปเมืองกุสินารา แล้วเสด็จทั้งที่ยังประชวร ในกลางทางทรงแวะนั่งณร่มไม้แห่งหนึ่ง อานนท์เธอจงปูผ้าสังคติที่พับเป็นสี่ชั้นให้เราเถิด เราลำบากกายนักจักนั่งพัก อานนท์เธอจงนำน้ำดื่มมาให้เราเราระหายนัก พระอานนท์ทูลผัดว่าเกวียนห้าร้อยเพิ่งจะผ่านไปน้ำขุ่นหมด ขอให้ทรงทนไปหาน้ำที่แม่น้ำกักกุฏนทีข้างหน้า จนตรัสซ้ำถึงสองครั้ง พระอานนท์จึงไปตักน้ำแต่น้ำมิได้ขุ่นเลย กลับมาแล้วทูลความอัศจรรย์ข้อนี้ ต่อจากนี้ทรงพบและทรงสนทนาเรื่องสมาธิอย่างยิ่งกับปุกุสสะมัลลบุตร ในที่สุดเขารับถือสรณะแล้วถวายผ้าเนื้อดีสองผืน ปุกุสสะ ถ้าอย่างนั้นเธอจงคลุมให้เราผืนหนึ่งอีกผืนหนึ่งให้อานนท์เถิด แต่เมื่อปุกุสสะทำดังนั้นหลีกไปแล้วพระอานนท์น้อมเข้าไปสู่พระกายพระผู้มีพระภาคทั้งสองผืน เห็นพระชวีผ่องใสยิ่งนักก็ทูลถาม อานนท์เป็นอย่างนั้น กายของตถาคตย่อมมีชวีผุดผ่องในกาลสองครั้ง คือในราตรีที่ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ และราตรีที่ตถาคตปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ อานนท์การปรินิพพานของตถาคตจักมีในระหว่างต้นสาละคู่ในสวนสาละอันเป็นที่แวะพักกลางทางของพวกมัลลกษัตริย์ใกล้เมืองกุสินาราในตอนปัจฉิมยามแห่งคืนนี้ มาเถิดอานนท์เราจักไปยังแม่น้ำกักกุณทีด้วยกัน ทรงสงในแม่น้ำแล้วเสด็จเข้าสวนอัมพวันประทับนอนสีหเสยา เพื่อพักผ่อนบนสังคติพับเป็นสี่ชั้นปูถวายโดยพระจุนทกะ และตรัสปรารภถึงนายจุน อานนท์คงมีใครทำความเดือดร้อนให้แก่จุนทะกัมมารบุตรโดยกล่าวว่า จุนทะการที่ท่านถวายบิณฑบาตเป็นครั้งสุดท้ายซึ่งหาได้โดยยากนั้นไม่เป็นลาภเสียแล้วดังนี้ อานนท์เธอพึงกำจัดความเดือดร้อนนั้นเสียโดยกล่าวว่า จุนทะ การถวายบิณฑบาตครั้งสุดท้ายของท่านเป็นความดีแล้วเป็นลาภของท่านแล้ว เราได้ฟังมาแล้วเฉพาะพระพักว่า บิณฑบาตทั้งสองมีผลเสมอกัน มีผลยิ่งยอดกว่าบิณฑบาตอื่นๆคือบิณฑบาตที่พระตถาคตเจ้าเสวยแล้วตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณอย่างหนึ่ง และที่เสวยแล้วเสด็จปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุอย่างหนึ่ง กุศลกรรมที่นายจุนทะสร้างสมแล้วย่อมเป็นไปเพื่ออายุ วรรณะ สุขะ ยศ สวรรค์ และความเป็นใหญ่ อานนท์ เธอพึงกำจัดความเดือดร้อนของนายจุนทะกัมมารบุตรด้วยการกล่าวอย่างนี้แล จากนั้นทรงเปล่งพระอุทานว่า บุญย่อมเจริญ งอกงาม แก่ทายกผู้ให้อยู่ให้อยู่ เวรย่อมไม่สืบต่อ แก่บุคคลผู้ระงับเวรเสียได้ คนฉลาดเท่านั้น ละบาปเสียได้แล้วก็นิพพาน เพราะความสิ้นไปแห่งราคะ โทสะ และโมหะ